ประโยชน์สำหรับผู้ป่วยนะครับก็คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลดความยุ่งยากในการใช้บริการนะครับดูแลสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับประโยชน์สำหรับโรงพยาบาลนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการนะครับเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับสร้างความแตกต่างทางธุรกิจนะครับข้อมูลที่ได้จากแอปพลิเคชันนะทางโรงพยาบาลเองสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับมาวิเคราะห์พฤติกรรม และก็ความต้องการของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นครับผม ผมนะครับกิติศักดิ์พึ่งอ้อครับตำแหน่ง Business Unit Manager นะครับจากทีม Application Solution ครับผม Patient Hospital Application นะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือทางผู้ป่วยนะครับและก็โรงพยาบาลในการจัดการข้อมูลและการบริการของทางการแพทย์นะครับโดยเน้นเพิ่มความสะดวกนะครับและก็ประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย จะมีทั้งแต่เรื่องของการนัดหมาย สามารถสร้างนัดหมายได้ ยืนยันนัดหมายได้ เลื่อนนัด หรือเป็นการเช็คข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการนัดหมายได้นะครับ แล้วก็บริการใหม่ของทางโรงพยาบาลครับตั้งแต่มีโควิดขึ้นมาก็คือเรื่องของ telemedicine นะครับเป็นการบริการที่อาจจะมีบางโรคที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนคิวนัดหมาย เวลาที่เราไปโรงพยาบาล เราจะต้องไปตาม station ต่างๆนะครับว่าถึงคิวเราหรือยังในลักษณะนี้นะครับเพื่อแจ้งเตือนผู้ป่วยได้ แล้วก็จะรวมไปถึงเรื่องของการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ต้องเดินไปที่หน้าเคาน์เตอร์ของโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือทางผู้ป่วยเองสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของตัวเองได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการรักษาในแต่ละวันต่างๆนะครับหรือแม้แต่ประวัติการรักษาที่เราไปในเชิงของการเข้าไปตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลย ใน Hospital Application นะครับด้วยความที่ณปัจจุบันเราอะให้บริการทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเลยนะครับซึ่ง pain point ทั้ง 2 กลุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเลยเนี่ย pain point ของเขาจริงๆ ก็คือความแออัดในการให้บริการกับผู้ป่วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดความแออัดของหน้าวอร์ดหน้าคลินิก ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็คือจะเน้นไปในเชิงของการให้บริการทางผู้ป่วยนะครับโดยที่จะเน้นไปในเชิงของ engagement นะครับเพิ่มความสะดวกในการใช้บริการด้วยนะครับเข้าถึงข้อมูลของตัวเองได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองสามารถที่จะนำเสนอตัวแพ็กเกจหรือโปรโมชั่นให้กับทางผู้ป่วยได้โดยตรง ในแวดวงของสุขภาพเหมือนกันนะครับก็ถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลอาจจะเป็นลักษณะของคลินิกนะครับคลินิกเนี่ยจะเป็นคลินิกเสริมความงาม หรือจะเป็นเรื่องของทันตกรรม เป็นร้านยา บริการเภสัชเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นนะครับด้วยพื้นฐานของตัวแอปพลิเคชันเองเป็น mobile application นะครับแล้วก็พื้นฐานเป็นเรื่องของการนัดหมายนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์กับธุรกิจอื่นได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมบริการนะครับอย่างเช่นเรื่องของร้านอาหาร สามารถทำในเรื่องของการจองโต๊ะอาหารได้ เรื่องของการศึกษาจะมีเรื่องของการจองชั่วโมงการเรียน แล้วก็ถ้าเป็นในเชิงของธุรกิจประกันภัย อาจจะมีการตรวจสอบสถานะของกรมธรรม์หรือการเคลมต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของอย่างเช่นของโรงแรมนะครับ สามารถที่จะจองโต๊ะอาหารของโรงแรมได้ หรือแม้แต่มีเรื่องของโปรโมชั่นของโรงแรมเองแพ็กเกจ wellness ต่างๆของโรงแรมก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ขอแยกเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะครับ เป็นส่วนของผู้ป่วยแล้วก็ของโรงพยาบาล ประโยชน์สำหรับผู้ป่วยนะครับก็คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของตัวเองได้ แล้วก็ลดความยุ่งยากในการใช้บริการนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ คือเราสามารถติดตามข้อมูลอาการหรือสุขภาพตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยเรื่องของความอุ่นใจในการเข้าถึงข้อมูล ประโยชน์สำหรับโรงพยาบาลนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการหรือการจัดการข้อมูลภายในของโรงพยาบาลเองนะครับ การใช้กระดาษลดลงนะครับ ด้วยความที่เราเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมครับข้อมูลต่างๆ ก็จะเป็นดิจิทัลแหละเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ ด้วยการที่เราให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ สร้างความแตกต่างทางธุรกิจนะครับ ด้วยความที่ณปัจจุบันนะครับ IT ก็เข้ามามีบทบาทกับธุรกิจต่างๆ มากขึ้นนะครับ ถ้าโรงพยาบาลไหนมีแอปพลิเคชัน ก็จะเพิ่มความแตกต่างทางธุรกิจได้นะครับ เพิ่มรายได้ให้กับทางโรงพยาบาลเองนะครับ โรงพยาบาลสามารถที่จะนำเสนอแพ็กเกจสุขภาพต่างๆ ให้กับผู้ป่วยได้นะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนาธุรกิจ ข้อมูลที่ได้จากแอปพลิเคชันนะทางโรงพยาบาลเองสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับมาวิเคราะห์พฤติกรรม และก็ความต้องการของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นครับผมยกระดับคุณภาพชีวิตดิจิทัลไปกับ Hospital Application ครับ